สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับแม่หมอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำนายชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายนปี 2566 กันนะคะ เดี๋ยวดวงจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องให้จะต้องคิดมากเครียดกังวล ก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ทุกๆคนเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาเจาะแต่ละเรื่องกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้าง ในส่วนของการงานนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาทิเช่นคุณได้งานใหม่ คุณได้ ร่วมหุ้นร่วมลงทุนกับเพื่อนใหม่ๆ หรือว่ากับใครก็ตามที่อาจจะเป็นคนรู้จักแต่ว่าเราเปิดกิจการร้านค้าขึ้นมาใหม่ มีหุ้นส่วนมีใครที่มาคอยช่วย support หรือว่ามาร่วมเริ่มต้นลงมือทำงานร่วมกันเป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่เกิดขึ้นอะไรทำนองนี้ หรือใครที่ยังไม่มีงานก็ได้งานทำอย่างนี้นะคะ หรือถ้าหากใครที่กำลังรอสัมภาษณ์ หรือว่ารอผลประกาศจากการสอบสัมภาษณ์จากการทำอะไรต่างๆ คุณมีเกณฑ์ที่จะโชคดีได้รับข่าวดีนะคะ แล้วก็ได้รับการเฉลิมฉลองนะคะ จากผู้คนรอบข้างรวมถึงตัวคุณเองด้วยที่จะรู้สึกยินดีแล้วก็ ดีใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการงานการเรียนเหล่านี้ค่ะ มาในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ ในช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะต้อง ทำการจัดการบริหาร manage การเงินนะคะ เป็นพิเศษมีหลายเรื่องเข้ามาที่จะต้องทำให้เราต้องเป็นกังวล แต่ไม่เป็นไรค่ะ ด้วยความเก่งความสามารถของคุณนะคะ ก็จะสามารถทำให้ manage จัดการไปได้อย่างราบรื่น แล้วก็ผ่านไปได้อย่างดีค่ะ อีกทั้งดวงเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีน้ำเมตตามีเมตตามหานิยมนะคะ มีผู้คนอุปถัมภ์ใครเห็นใครก็อยากจะ เมตตาหรือว่าช่วยเหลือสนับสนุน support เรานะคะ เช่นคุณไปคุยไปดีลงานอะไรกับใครที่จะต้อง ปิด job ให้ได้ หรือว่าในเรื่องของการเงินที่มันจะต้องใช้การพูดสื่อสารติดต่อกับคนเนี่ย มันจะสามารถผ่านไปได้อย่างราบรื่นผ่านฉลุยเลย เหมือนประหนึ่งว่าเราแบบโหมีนะเมตตาแค่พูดอะไรเขาก็แบบว่ารับฟังแล้วก็เอออตามเห็นพ้องต้องตามเราอะไรประมาณนี้เลย มาในส่วนของเรื่องความรัก ในเดือนนี้นะคะ ใครที่เป็นคนโสดนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้วนเวียนนะคะ กลับไปพูดคุยหรือว่าคนเก่าเนี่ยกลับมาหาเราเอง เราอาจจะวนเวียนกลับไปพูดคุยกับเขาหรือเขากลับมาหาเราเองมาพูดคุยกันอะไรอย่างนี้มีเกณฑ์นะคะ ที่คนรักเก่าจะกลับมา หรือตัวเราเนี่ยกลับไปหาคนรักเก่าก็เป็นได้ทั้งนั้นเลย หรือถ้าในส่วนของคนที่มีคู่แล้วมีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับคนรักนะคะ กับคนที่เป็นคู่ครองของคุณ หรือในส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ ถ้าหากว่าเราไม่ได้เริ่มต้นทำอะไรกับคนที่เป็นคู่รักของเราเนี่ยความหมายตีความได้อีกแง่หนึ่งว่าคนรักเรารู้สึกเกิดความสับสนลังเลอะไรบางอย่างนะคะ ระหว่างเราลองกระชับความสัมพันธ์กันยิ่งขึ้น หรือว่ามีอะไรพูดคุยกันให้มากยิ่งขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ขอให้มันเกิดเป็นในแง่ที่ดีที่ได้ร่วมเริ่มต้นลงทุนทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับคนรัก ขอให้เป็นข้อนั้นดีกว่าเนาะ แล้วก็สุดท้ายนะคะในเรื่องของโชคลาภค่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภนะคะ จากคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าคนที่เป็นบริวาร คนที่รักเราอย่างบริสุทธิ์ใจนะคะ อาทิเช่น ลูกสัตว์เลี้ยง หรือว่าลูกน้องรุ่นน้องต่างๆ ที่สนิทกันมากๆ มีเกณฑ์จะได้โชคลาภจากเขาคำว่าได้โชคลาภจากเขาไม่ได้แปลว่าจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่างเดียว แต่อาจหมายถึงได้เงินก้อนจากเขาได้งานหรือได้อะไรบางอย่างที่มันก่อให้เกิดทรัพย์ เกิดโชคเกิดเงินเกิดทองเกิดลาภจากเขาเหล่านั้น เขามาชวนเราทำอะไรบางอย่าง หรือลูกเราอยู่ดีมีคนมาติดต่อให้ทำงานให้เป็นยูทูบเบอร์ให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือให้เป็นดารานักร้องอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ